Albert Einstein นักฟิสิกส์ชาวเยอรมันเชื้อสายยิว ผู้รักสันติภาพต่อต้านสงครามและความรุนแรงมาตลอดชีวิต ในปีค.ศ. 1933 เขาต้องหลบหนีออก จากกองทัพนาซี
After the film was presented to the press in December 1934,
เยอรมัน และอพยพไปยังสหรัฐอเมริกาและในปีค .ศ.
one
Soviet physicists recognized highly advanced elements in the German construction plans,
1939 นั่นเอง เขามีความกังวล เกี่ยวกับโครงการการวิจัย ของนาซีเยอรมัน ทำให้อัลเบิร์ต ไอน์ส ไตน์ต้องเขียนจดหมายถึง
such as a high-voltage discharge tube,
ประธานาธิบดีแฟรงคลินของสหรัฐอเมริกา
the kind used later in more modern weapons.
เพื่อเตือนเขาเกี่ยว กับศักยภาพของระเบิดปรมาณูของนาซี และมีการเรียกร้องให้ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยพัฒนาระเบิดดังกล่าวขึ้นก่อนที่ทางเยอรมันจะทำสำเร็จ นั่นก็เลยทำให้เกิดโครงการแมนฮัตตันขึ้น แม้ว่าเขาจะไม่ได้มีส่วนร่วมโครงการโดยตรง แต่ว่าจดหมายของเขาก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญในการริเริ่มโครงการระเบิดปรมาณูของสหรัฐอเมริกา และจากเหตุการณ์การทิ้งระเบิดปรมาณูที่เมืองฮิโรชิมาและนางาซากิค่ะทำให้ไอน์สไตน์เนี่ยรู้สึกเสียใจต่อบทบาทของเขาในการริเริ่มโครงการระเบิดปรมาณูเป็นอย่างมาก นั่นก็เลยทำให้เขาเนี่ยทำงานเพื่อสันติภาพ และความร่วมมือระหว่างประเทศ สนับสนุนรัฐบาลโลก และคัดค้านการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ตลอดเรื่อยมา
Political importance.